สบายใจว่า เป้าหมายในการผลักดันพรบวิชาชีพสาธารณสุขเป็นเป้าหมายหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์นะ เพราะฉะนั้นช่วงอดีตที่ผ่านมามันยุบสภาเสียก่อนก็เลยมาสู่ในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย แต่สิ่งหนึ่งได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทยก็ช่วยกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้ออกมา นั้นประเด็นที่สำคัญคือพวกเราชาวสาธารณสุขต้องเข้าใจว่าขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรได้ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ไปติดขัดคือเมื่อกฎหมายผ่านสภาล่าง จะต้องผ่านสภาสูงคือวุฒิสภา ประเด็นที่วุฒิสภามีการแก้ไขคือจะจำกัดสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่พวกเราทุกคน ซึ่งพวกเราสภาล่างเรารับไม่ได้ เหตุผลแบบตรงไปตรงมาภาษาชาวบ้านถ้าพวกเราที่อยู่อนามัยอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลถ้ารักษาเบื้องต้นประชาชนไม่ได้รัฐจะไม่ให้ใครรักษา ดังนั้น เราจึงคิดว่าจึงมีความจำเป็นแม้แต่พวกผมเป็นพรรคฝ่ายค้านเราคิดว่าประเด็นนี้ยังมีความจำเป็นอยู่ผมก็เชื่อว่าทางที่รัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยก็มองว่าประเด็นนี้ยังมีความจำเป็นจึงเป็นที่มา สภาล่างคือสภาผู้แทนราษฎรก็ลงมติคัดค้านความเห็นของวุฒิสภา เมื่อสภาผู้แทนราษฎรลงมติความเห็นคัดค้านความเห็นวุฒิสภาจึงเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมาธิการร่วม อันนี้คือขั้นตอนกฎหมายนะครับขณะนี้ได้มีคณะกรรมาธิการร่วม ฝ่ายสส10 คนซึ่งประกอบด้วยทุกพรรคการเมือง ฝ่ายสวอีก10 คน รวมเป็น20 คนแต่เนื่องจากว่าขณะนี้ขั้นตอนมาติดขัดในชั้นการเรียกกรรมาธิการมาประชุม ซึ่งผมก็ทราบข่าวจากท่านรองประธานเจริญนะว่าผอ.กองที่ดูแลตรงนี้มาติดภารกิจไปต่างประเทศซึ่งพวกเราทุกคนสสเนี่ยโดยเฉพาะของพรรคประชาธิปัตย์เราก็พร้อมเต็มที่เพราะว่ากฎหมายแบบนี้ถูกผลักดันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว ดังนั้นวันนี้ท่านรองเจริญก็ได้มาคุยพวกเราแล้วว่าสัปดาห์หน้าท่านผอ.กลับมาก็คงจะเชิญมาประชุมกัน ผมเชื่อว่าวันนี้ท่าน เบอร์2ของสภาไทยนะได้สัญญาพวกเราเรียบร้อยแล้วว่าทุกอย่างจะเลื่อนให้เร็วขึ้น มันอยู่ที่ว่าคณะกรรมาธิการนิดเดียวนะครับพี่น้องครับอย่าเพิ่งปรบมือครับตรงนี้สำคัญมาก เนื่องจากว่าเวลาผอ.ของกองที่ดูแลกฎหมายฉบับนี้เชิญวุฒิและเชิญสสมาประชุมมันอยู่ที่ชั้นของกรรมาธิการในการผลักดัน ถ้าสมมุติว่าพวกเราสามารถผลักดันให้เสร็จภายใน1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์มันก็จะทันสมัยประชุมนี้แต่ถ้าไม่เสร็จ ตรงนี้เป็นปัญหาดังนั้นก็เลยขอความร่วมมือจากทางพรรคเพื่อไทยด้วยกันนะฮะถ้ามันมีแค่ประเด็น2 ประเด็นถ้าจบภายในครั้งเดียวเลยผมว่าทันแน่นอนสมัยนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องขอทางพรรคเพื่อไทยคือถ้าสสของเพื่อไทยของประชาธิปัตย์ช่วยกันมันผ่านกรรมาธิการปั๊บแล้วก็มาเรียกระเบียบวาระตามที่ท่านรองเจริญพูดผมว่าทุกอย่างก็จะเรียบร้อยดังนั้นให้คำมั่นสัญญากับพวกเราชาวสาธารณสุขทุกคนว่าวันนี้ทุกคนต้องเห็นความสำคัญของหมออนามัยนะ เมืองไทยจะขาดพี่น้องชาวสาธารณสุขชุมชนไม่ได้ขาดหมออนามัยไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเอาให้ทุกท่านสบายใจอย่างน้อยกฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นแสงสว่างที่เป็นการยกฐานะวิชาชีพของสาธารณสุขชุมชนให้ทัดเทียมในทุกวิชาชีพของวงการสาธารณสุขนะ ขอให้ทุกคนสบายใจนะครับวันนี้ผมมาในนามของวิปฝ่ายค้าน ประธานวิปให้ผมมาให้สัญญาพวกเราว่าพวกเราผลักดันเต็มที่ก็ขออนุญาตทางที่รัฐบาลเลยนะ